ความสุขในชีวิตตอนนี้คือสุขภาพแข็งแรงค่ะ ได้ทำงานที่ตัวเองรัก แล้วก็ได้อยู่กับคนที่เรารักค่ะ สถานที่คุยกับลูกแล้วทำกิจกรรมกันได้อย่างมีความสุขคือส่วนใหญ่จะเป็นที่ทะเลค่ะ เพราะว่าทุกคนจะทุกคนจะ entertain ตัวเองได้ แล้วก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างแท้จริง ไม่ไม่มีการต้องแวบไปทำงานหรือแวบไปทำอะไรกันเพราะฉะนั้นก็จะอยู่กันแบบใช้คำว่าอิเล็กเขะค่ะ <laughs> ทั้งวัน ก็จะแบบขี้เกียจนอน สั่งข้าวมากินสั่งอาหารมากิน แล้วก็เล่นน้ำแล้วก็ขึ้นมาขี้เกียจนอนใต้ต้นมะพร้าว